ลงทุนทั้งทีนะครับเลือกซื้อล้อที่ไม่ต้องสั่นดีกว่าไหมล้อตรงรูแม่งตอบโจทย์มากที่สุด สวัสดีครับวันนี้นะครับมาคุยกับโหนกนะครับในหัวข้อรถ Ford Focus แต่งยังไง <laughs> มาเริ่มกันเลยละกัน ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่ารถ Ford Focus เนี่ยนะครับจริงๆแล้วเนี่ย มันมีมาตอนนี้น่าจะเป็นตัวที่ 4 แล้ว นะครับจริงๆเนี่ยก็เหมือนเขาจะมีรหัสย่อเรียกว่า MK นะครับ MK ก็คือสุกี้ นะครับจริงๆก็คือ MK นะครับก็มี MK 1 2 3 4นะครับก็คือมี 4 สาขาไม่ใช่นะครับคือมีทั้งหมด 4 รุ่นนะครับคราวนี้ ไอตัว MK1 เนี่ยนะครับคนการตอบรับไม่ได้เยอะมาก MK2 เนี่ยนะครับเป็นตัวที่ต้องบอกก่อนว่าตัว MK2 เนี่ยผมพูดถึงระบบช่วงล่างละกันนะครับเพราะว่าตัวผมเองเนี่ยไม่ได้ใช้ Ford Focus นะครับผมพูดถึง จุดของแต่งแล้วก็พูดถึงจุด ของเล่นนะครับแล้วก็ตัวไหนใช้ช่วงล่างร่วมกันนะครับคลิปนี้ผมจะมาให้คำตอบนะครับ MK2 เนี่ย ต้องบอกก่อนว่า MK2 จริงๆแล้วเนี่ยมันใช้พื้นฐานนะครับมาจากรถ Mazda 3 นะครับ Mazda 3 ซึ่งจริงๆ Mazda 3 ที่ชนกับ MK2 เนี่ยก็จะเป็นตัว Mazda 3 BL นะครับ Mazda 3 BL เนี่ยก็คือชนกับช่วงล่าง MK3 หมายความว่าด้วยระบบ ตัวโช๊คอัพใช้ร่วมกันได้ นะครับบางตัวอะไหล่บางประเภทก็ใช้ร่วมกันได้ นะครับหลายๆท่านน่าจะพอทราบอยู่แล้วว่า Ford กับ Mazda มันเป็น เขาเรียกว่าอะไร partner ไกลๆกันนะครับคราวนี้ ด้วยระบบช่วงล่างเนี่ยหลายๆท่านอาจจะบอกว่าเฮ้ยทำไม ซื้อแต่ก่อนเนี่ยใช้อะไหล่ Ford มาในถึงตัว MK2 พอ MK3 ปั๊บเอาไปใส่ไม่ใส่ไม่ได้แน่นอนครับพอเป็น MK3 กับ MK4 ในตัวปัจจุบัน MK4 เนี่ยจะเริ่มตอนปี 2018 คือ Ford Focus โฉมปัจจุบัน นะครับปัจจุบันปี 2020 นะครับตัว Ford Focus ตัวใหม่คือ 2018 นะครับตัว 2018 เนี่ยก็แยกช่วงล่างแล้ว นะครับแยกช่วงล่างก็คือพวก stud ก็จะเป็น MK4 ตรงรุ่นนะครับรวมถึงตัว MK3 เนี่ยก็แยกเหมือนกันเพราะว่าถ้าสมมุติคุณเอาตัว เอาตัว Mazda มาใส่ แม่งใส่ไม่ได้นะครับตัว MK2 เนี่ยใส่ร่วมกันได้อาจจะมีการเปลี่ยนน็อตนิดๆหน่อยๆแต่ยังใช้ร่วมกันได้อันนี้ผมก็ต้องบอกก่อนว่าในระบบช่วงล่างนะครับไม่ควรใส่ร่วมกันถ้าใส่แล้วต้องแปลงนะครับเพราะว่าจริงๆอ่ะโช้คตรงรุ่นมันมี นะครับฉะนั้นเนี่ย Ford Focus นะครับทั้ง MK2 อันนี้แยกออกไป1กับ2เนี่ยอาจจะไม่มีปัญหาพอ3 4ตัวนี้จะแยกละนะครับฉะนั้นอยากให้ทุกท่านเข้าใจก่อนว่า ตัวโช้คใช้แยกกัน นะครับช่วงชักก็ใช้แยกกันนู่นนี่นั่นฉะนั้นอย่าเอาไปใส่รวมกันหรือพยายามที่จะใส่นะครับเพราะเวลาใส่ไปแล้วนะครับอาจจะมีความกระด้างกระเด้งกระดอนนะครับเพราะน้ำหนักรถแต่ละรุ่นมันไม่เท่ากัน นะครับอันนี้คือผมเตือนไว้ก่อนนะครับคราวนี้ เรามาลองวิเคราะห์เล่นๆกันนะครับว่าทั้ง Ford เนี่ยนะครับปัญหาที่คนเจอมากที่สุดผมค่อนข้างมั่นใจว่าคือปัญหาเรื่องล้อนะครับเพราะว่าล้อเนี่ย Ford Focus แม่งไปใช้ Center Ball เอ้ยไม่ใช่ไปใช้ Dimension PCD เป็น5รู108นะครับ5รู108ในประเทศไทยเนี่ยแม่งก็น้อยแหละนะครับถามว่ามีไหมมีนะครับมีก็คือล้อพวกตระกูลFord Focus ก็จะมีพวกNiche นะครับ BBS ล้อเทียบนะครับมีHRE หรือเป็นล้อนำเข้าทั้งหมด ส่วนเนี่ย5รู108เนี่ยผมบอกเลยว่าน้อยถ้าเป็นล้อในประเทศไทยนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยคุณก็ต้องดูก่อนว่าคุณชอบล้อที่มีลักษณะแบบไหนนะครับเพราะ1รถ Ford Focus น้ำหนักจะมากกว่ารถทั่วไปนิดหน่อยนะครับฉะนั้นเนี่ยเวลาตกหลุมแรงกระแทกก็จะรับน้ำหนักได้เยอะบางคนไปใช้ล้อก๊อป เวลาตกหลุมปุ๊บปังปุ๊บปังปุ๊บปังนะครับเพราะคนใช้ Ford ส่วนใหญ่มันก็ ขับแม่งไม่สนใจชีวิตอยู่แล้วถูกไหมเพราะว่ารถแม่งค่อนข้างจะเป็นรถที่ดีนะครับในเรื่องของโครงสร้างและการเขาเรียกว่าอะไรอะโครงสร้างในการใช้งานนะครับคนส่วนใหญ่ซื้อ Ford Focus มาแม่งเหยียบอย่างเดียว เพื่อนผมแม่งก็เป็น นะครับแม่งขับจนรูตรงกลางนี่แม่ง แย่แต่สุดท้ายแม่งก็ขับแบบตะบี้ตะบันขับคืออันนี้ผมรีวิวเพื่อนผมไปด้วย <laughs> นะครับฉะนั้นผมต้องบอกก่อนเลยว่ามันเป็นรถที่ดีแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้ามีปัญหาเรื่องช่วงล่างก็มาไล่เก็บเพราะผมบอกเลยว่า Ford Focus อะไรช่วงล่างเนี่ยไม่ได้แพงอย่างที่คิดนะครับแล้วก็เป็นรถที่สมรรถนะดีตั้งแต่แรก จริงๆเนี่ยปัญหามากที่สุดของแม่งคือการแต่งของมันเนี่ยต้องเป็น5รู108นะครับ5รู108เนี่ยล้อส่วนใหญ่ ในประเทศไทยนะครับบอกเลยว่าคนชอบเอาไปวางอะแดปเตอร์ คนชอบไปใส่สเปเซอร์หรือไปทำให้มันแบบผิดเพี้ยนแล้วมีปัญหาเรื่องสั่น ฉะนั้นสำหรับคนที่หา508ตรงผมแนะนำว่า เวลาคุณจะแต่งรถตัวนี้คุณต้องทำการบ้านหน่อย เข้ามาร้านแต่ละร้านเขามักจะไม่มีล้อให้คุณตรงรูคุณก็ต้องคุยความชัดเจนว่าตัวคุณเองเนี่ยต้องการใส่ล้อรูตรงหรือเปล่า นะครับการแปลงรูอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์ถ้าคุณเป็นคนรักรถ บางคนไปทำรูน็อตบางคนไปร้อยรูน็อตใหม่บางคนไปเจาะดุมล้อก็มี นะครับสิ่งที่มันน่ากลัวสุดคือการที่คุณไปคว้าน center ball นะครับการที่คุณไปคว้าน center ball คือรูตรงกลางเนี่ยฟอร์ดมันไม่เหมือนรถรุ่นอื่นอีกนะครับฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณแปลงจาก114ไปลงฟอร์ด คุณอาจจะเจอสมการตรงจุดนี้ต่อคือการคว้าน center ball คือผมเคยแล้วก็เลยบอกให้นะครับฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยบอกว่าเฮ้ยปัญหาตรงนี้ถ้าคุณไปคว้านรูถ้าคุณไปทะแยงรูใส่ ถ้าเจอปัญหาเรื่องสั่นคุณต้องรับได้ นะครับการวางอะแดปเตอร์อาจจะไม่เจอปัญหาเรื่องสั่นแต่จะเจอปัญหาเรื่องล้อยื่นอันนี้ก็จะเป็นอีกเคสหนึ่งที่คุณจะต้อง คิดไว้ก่อน แต่เอาตรงๆครับผมเชื่อว่าหลายๆท่านพอแต่งมาถึงจุดนี้คุณจะรู้แล้วล้อตรงรูแม่งตอบโจทย์มากที่สุด นะครับฉะนั้นก็พยายามหน่อยอาจจะใช้เวลาในการสั่งแต่เชื่อเถอะว่าลงทุนทั้งทีนะครับเลือกซื้อล้อที่ไม่ต้องสั่นดีกว่าไหม นะครับสมมุติจะตอนนี้เดือนอยู่เดือน6ถูกไหมครับถ้าคุณ จะใส่ล้ออีกประมาณสักเดือน8สั่งล้อก่อน สั่งล้อก่อนสัก 2-3 เดือนเดี๋ยวล้อแม่งก็มา จะได้ล้อที่มันตรงรูคืออันนี้เป็นอีกโจทย์หนึ่งนะครับเพราะว่ารถที่ตลาดมันเฉพาะเจาะจงอ่ะผมอยากให้ทุกท่านเข้าใจว่าเฮ้ย5รู108ส่วนใหญ่รถแม่งมีอะไร Volvo กับ Ford อันนี้คือเมนนะมีแค่2แบรนด์ซึ่ง2แบรนด์นี้เป็นแบรนด์ที่คนใช้น้อย นะครับฉะนั้นก็ต้องบอกก่อนเลยว่าเฮ้ยถ้าไปตกตรงนี้นะครับแล้วเจอปัญหาที่ผมพูดมาก่อนหน้านี้ทั้งหมดคุณต้องคิดแล้วว่ามันเกิดขึ้นจากตัวคุณเองหรือคุณพยายามที่จะทำให้มันเกิดขึ้นนะครับเพราะว่าผมเชื่อว่าล้อตรงรูจริงๆเนี่ยแม่งมีแต่อาจจะต้องใช้เวลานิดนึงนะครับผมก็ฝากในกลุ่ม Ford หน่อยละกันว่าปัญหาอื่นๆเนี่ยระบบช่วงล่างเบรก ผมเชื่อว่าคนขับ Ford รู้อยู่แล้วว่าช่วงล่างคุณดีอยู่แล้วนะครับจริงๆโช้ค Suspension Strut สักชุดหนึ่ง H-Drive Blue Style หรืออะไรพวกนี้เพียงพอแล้วนะครับในรถรุ่นนี้นะครับใส่ช่วงล่างสักชุดล้อยางชุดหนึ่งผมว่า Ford แม่งก็หล่อแล้วบางคนก็ใช้การทำสติ๊กเกอร์ Racing Line อันนี้ก็เป็นอีก choice หนึ่งนะสังเกตดีๆ Ford Focus หรือ Ford พวกนี้คนจะชอบไปคาดเส้น จากหน้ารถถึงหลังรถ นะครับมูลค่าไม่แรงแต่ทำปั๊บเหมือนพวก Ford Mustang อันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่คนแม่งแต่ง Ford มักจะทำแบบนี้อันนี้ก็เป็นอีกแนวหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าอยากเปิดให้ฟังว่าเฮ้ยจริงๆแล้วการแต่งรถเนี่ยลองดูตลาดต่างประเทศบ้างนะครับไม่ใช่ว่าดูกันแต่ในประเทศนะครับเพราะว่า Ford Focus หรือ Ford รุ่นอื่นๆเนี่ยต่างประเทศแม่งได้รับความนิยมสูงมากๆนะครับเป็นรถที่ ผมบอกเลยว่าประเทศไทยมีปัญหาเรื่องการนำเข้าของตัวรถยนต์นะครับแล้วรถ Ford เครื่องดีๆไม่ได้เข้ามาในประเทศ นะครับผมเชื่อเลยหลายๆคนที่ทุกคนรู้จักอาจจะรู้จักพวก Ken Block หรืออะไรพวกนี้แม่งก็ใช้ Ford ทุกคันนะครับฉะนั้นผมเชื่อเลยพื้นฐานรถแม่งดีแต่อยู่ที่ว่าใครแม่งทำตลาดและทำช่วงล่างได้ดีแบบนั้นหรือเปล่า นะครับอันนี้ก็เป็นอีกโจทย์หนึ่งที่ลองมาแชร์ข้อมูลให้ทุกคนฟังกันดูนะครับก็ไม่น่าจะมีอะไรครับเพราะผมว่า Ford มันเป็นรถที่ดีแค่อยากแต่งก็แต่งให้มันถูกทางละกัน นะครับก็ฝากร้านหน่อยนะครับร้านผมมี2สาขานะครับสาขาแรกคือสาขาติวานนท์นะครับอีกสาขาหนึ่งคือสาขาบางใหญ่ นะครับถ้าใครสะดวกสาขาไหนเรียนเชิญ เข้า มาใช้บริการได้เลยนะครับถ้ามีโอกาสก็แวะเข้ามานะครับผมพร้อมให้คำแนะนำรถทุกรุ่นนะครับ สวัสดีครับอย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะ